ครับ เรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับขออนุญาตนำเสนอวิทยาสามนาทีภาพรวมของโครงการ น้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งครับ
อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการขนานนามว่าเป็นอีสานภาคกลางด้วยสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา และเป็นพื้นที่เงาฝน มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย แปดร้อย มิลลิเมตรต่อปี ประชาชนประสบปัญหาภัยแล้ง และขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรมาโดยตลอด จากปัญหาดังกล่าว รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเร่งรัดช่วยเหลือประชาชนให้มีน้ำใช้อย่างยั่งยืนโดยเร็ว นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้มอบหมายให้นายจตุพรบุรุษพันธ์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินงานตามนโยบายกำกับควบคุมให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนำเครื่องมือสำรวจและรถเจาะน้ำบาดาลชุดใหม่ที่ทันสมัยที่สุดเข้าช่วยเหลือประชาชนตำบลห้วยกระเจาจัดหาแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรจำนวนสามบ่อ พบบ่อน้ำพุจำนวนสองบ่อคุณภาพน้ำแร่มีความซ่าคล้ายโซดาและมีประชาชนเข้าเยี่ยมชมกว่า ห้าพัน คนต่อวัน ต่อมากรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ส่งมอบพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นแหล่งเรียนรู้และจุดบริการน้ำแร่โซดาให้แก่ประชาชนทั่วไป กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สำรวจแหล่งน้ำเพิ่มเติมพร้อมก่อสร้างระบบกระจายน้ำขนาดใหญ่จำนวนสองแห่งณหมู่สิบเก้าบ้านทุ่งโพและหมู่สิบสองบ้านพยองอาครอบคลุมสิบหกหมู่บ้านขาดแคลนน้ำในตำบลห้วยกระเจา ปัจจุบันระบบได้เริ่มเปิดใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนได้รับประโยชน์ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบแปด คน หรือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน ปริมาณน้ำต้มทุนไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนลูกบาศก์เมตรต่อปี สามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้ชาวบ้านได้กว่า เก้า ล้านบาทต่อปี จากน้ำดื่มบริการฟรี และลดค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าน้ำจากเดิม สิบเอ็ด บาท เป็น เจ็ด บาทต่อลูกบาศก์เมตร ท้องถิ่นมีเงินเหลือถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อปี รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีความตั้งใจให้ประชาชน อยู่ดี กินดี มีความสุข มีน้ำใช้ตลอดปี คุณภาพน้ำดี ดื่มฟรีตลอดไป
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับก็คือนะครับขออนุญาตเรียนว่าพื้นที่ที่ที่มีการเพิ่มเติมก็คือ เราต้องเรียนเราที่เจ็ดหมู่บ้านทั้งหมดนะได้เสริมด้วยตำบลดอนไผ่ แล้วทะลุไปถึงอำเภอดอนไผ่ นะครับแล้วก็มีการจุดที่เราเห็นคือจุดที่เราดำเนินการเรียบร้อยแล้วตรงนี้
ประเด็นการตรวจราชการในครั้งนี้ได้แก่การติดตามความคืบหน้าในโครงการจัดทำแผนงานเพื่อแก้ปัญหาแห้งแล้งให้แก่
ที่ได้ ดำเนินการในการขยายท่อนะครับขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ คือปัญหาเดิมของ อำเภอห้วยกระเจ้าคือ
ประชาจังหวัด
มีสองเรื่องครับหนึ่ง
และการปรับภูมิทัศน์โครงการน้ำแคว
ปริมาณน้ำที่ที่ใช้ของประปากับเรื่องของคุณภาพเนี่ยมีปัญหาเพราะช่วงแล้งเนี่ยน้ำน้ำไม่พอ
ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่ที่ถูกขนานนามว่าอีสานภาคกลาง
อ่ะแล้วก็ เนื่องจากพื้นที่เกษตร
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตเงาฝน เนื่องจากเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งทอดยาวตลอดพรมแดนไทยเมียนมา ปิดกั้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ลักษณะภูมิประเทศทางด้านทิศตะวันตกเป็นภูเขาสูง แล้วค่อยๆ ลาดลง ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่ราบลูกฟูกและที่ราบเชิงเขา สลับกับเนินเขาเตี้ยๆ ไม่มีแม่น้ำไหลผ่าน และไม่มีระบบชลประทาน ฝนตกเฉลี่ย ห้าสิบเก้า วันต่อปี ปัญหาของอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คือเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีปัญหาแห้งแล้งซ้ำซาก บางปีแล้งยาวนานติดต่อกันถึง สิบ เดือน ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่แห้งแล้งทุรกันดารมากที่สุดของประเทศ
ห้าแห่งแล้วก็ขยายโครงการนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ